สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้อ้อมก็ มาเล่นบนภูเขานะคะ มาชมธรรมชาตินะคะ แล้วก็ พาเพื่อนๆมาชม มีน้ำ ที่ไหลลงมาจากข้างบนภูเขานะคะ ตอนนี้อ้อมก็อยู่บนภูเขา แต่ก็จะ ก็จะมีต้นทางน้ำที่อยู่ข้างบนอีกนะคะ อ้อมก็ ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปจนถึง จุดที่ว่ามีน้ำตกไหลลงมาแรงๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากคือแบบว่าก็อยากให้เพื่อนๆได้อ่าเปลี่ยนบรรบรรยากาศนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วก็จะเจอกันที่บ้านซะส่วนใหญ่ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่า เขาก็เขาก็ ทางการเขาก็ไม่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 อยากจะให้คนออกมาข้างนอกเยอะนะคะ ก็ล็อกดาวน์ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนอกสถานที่สักเท่าไหร่นะคะ วันนี้อ้อมได้มาอ้อมก็เอ่อถือโอกาสมานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วกันเนาะว่า อ่าชีวิตของคนต่างแดนนี่เนาะก็มีหลายประเภทนะก็บางคนก็มาอยู่แบบสุขสบายเนาะบางคนก็ อ่า มาอยู่แบบต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะเพื่อนๆส่วนอ้อมนี่ก็ อ่าถือว่าก็โอเคนะคะ อ่าสามีก็ไม่ได้รวยค่ะแต่ว่าก็พออ่าหาเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ แล้วอ้อมก็ อ่าไม่อยู่เฉยๆเหมือนกันนะคะอ้อมก็จะทำอาอาชีพส่วนตัวด้วยนะคะคือทำงานเสริมอยู่ที่บ้านนะคะ ส่วนแฟนอ้อมนี่เขาก็จะมีร้านกาแฟนะคะเป็นของตัวเอง อ่ามีร้านกาแฟอยู่ในหมู่บ้านนะคะไม่ไม่ห่างจากอ่าบ้านอ้อมสักเท่าไหร่เดินแค่ไม่ถึงสิบเก้าก็ถึงแล้วนะคะ <laughs> ส่วนอ้อมนี่ก็หารายได้เสริมนะคะก็จะปลูกผัก ปลูกผักนะคะในในช่วงหน้าร้อนด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีปลูกผักมั่งแล้วก็อ่าทำอ่าอาหารนะคะทำอาหารให้ให้ให้ทางร้านด้วยแล้วก็ ก็จะมีอาอาอาชีพเสริมคือก็จะทำอ่า คืออาหารเอ่อส่งให้เพื่อนๆในประเทศเดียวกันนะคะจำพวกอ่าพวกไส้กรอกพวกอ่าแคบหมูพวกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ส่งทางไปรษณีย์นะคะก็จะทำเป็นอ่าอาชีพเสริมของอ้อมนะคะคือแบบว่าอ้อมไม่ได้ไปช่วยงานที่ร้านแฟนค่ะ อ้อมมาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วนะคะแต่ก็ ยังพูดภาษาไม่ได้ค่ะเพราะว่าส่วนมากแล้วก็อ่าจะอยู่คนเดียวซะมากกว่าแล้วบ้านอ้อมก็อยู่บนเขานะคะการไปมามันก็ไม่ไม่ค่อยสะดวกนะคะถ้าจะไปอ่าเรียนนะคะถ้าจะไปเรียนมันก็ไม่สะดวกที่จะไปกลับนะคะเพราะว่า อ่าโรงเรียนที่เรียนก็อยู่ในตัวเมืองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแฟนก็ไม่ค่อยมีเวลาจะพูดคุยกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแฟนเขาทำงานเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ อ้อมก็อยู่อย่างนี้มานะคะ ก็หลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ อ่า ในอนาคตข้างหน้านะคะ อ้อมกับแฟนก็ ก็วางแผนกันว่า เออ จะกลับไปอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้ว แล้วมันก็ยิ่งทำให้อ้อม <chuckles> ไม่กระตือรือร้นที่จะ อ่า ฝักใฝ่หาความรู้เรียนภาษาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า อ้อมก็อยู่อย่างนี้อ้อมก็อยู่ได้ ก็คิดแบบนี้มันก็เป็นความคิดที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่า อ่า เรา เราก็ เอ่อ ไม่สะดวก ไม่ เอ่อ คือแบบว่าเวลาหรือสถานที่ของเราอ่ะ มันไม่อำนวยนะคะ ที่เราจะทำ ส่วนที่ว่า อ้าว ทำไมไม่เรียนทางออนไลน์ล่ะ โอเค เรียนทางออนไลน์ก็มีนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ ที่เขาทำช่องแล้ว อ่า อ่า มีการสอนภาษานะคะ ภาษากรีกนะคะ แต่ว่า คือยอมรับตรงๆ คือว่า ณ ตอนนี้เนี่ย คือ <chuckles> อ้อมก็คงแบบ เอ่อ คือ คือสมองของเรามัน มัน มันไม่ค่อยรับแล้วค่ะ คือแบบว่ามันจำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ มันแบบว่ามันลืม อ่า มัน มันลืมเร็วค่ะ อ่า มัน มันลืมเร็วนะคะ มันเหมือนคน เอ่อ <chuckles> ความจำสั้นอะไรประมาณนี้นะคะ <chuckles> บางทีพูดไปแล้วก็ ก็ลืมก็มีค่ะ ก็เลยแบบว่า เออ ก็ไม่เป็นไร ก็อยู่อย่างนี้ได้ก็อยู่ไปก่อนนะคะ แล้ว อ่า รอให้ลูกชายโตนะคะ แล้วอ้อมก็คิดว่าอ้อมก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านที่เมืองไทยค่ะ แล้วทีนี้ มันก็เลยทำให้เราแบบว่าไม่ค่อยจะสนใจเรื่องภาษาสักเท่าไหร่เนาะ อ่ะ พอแล้วนะคะ ไอ้เรื่องของอ้อมเนาะ แล้วก็ค่อยๆพูดๆไปทีละเล็กทีละน้อยเอาเนาะ อ่า คือวันนี้อ้อมก็มาคุยกับเพื่อนๆ เพราะว่าปกติแล้วก็ไม่ค่อยจะได้มานั่งคุยกันแบบนี้ ส่วนมากก็จะ จะเป็นคลิปที่ทำกับข้าว แล้วก็ อ่า คลิปกินโชว์นะคะ แล้วก็ไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ วันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ อ่า บรรยากาศดีค่ะ อยู่กลางภูเขาด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ท่ามกลางน้ำด้วย น้ำไหลเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกดีนะคะ อ้อมก็เลยอยากจะ มาพูดคุยกับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ต่อสู้ต่อไปนะคะ อ่า กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ทุกคนมีปัญหาให้แก้ไข ทุกคนมีปัญหาเข้ามาทุกวันนะคะ เราก็ค่อยๆ ค่อยๆ อ่า แก้ไขนะคะ อ่า และอีกอย่างหนึ่ง อ่า กับ อ่า เพื่อนๆที่ทำ อ่า YouTube ด้วยกันนะคะ เราก็ค่อยๆทำไป เนาะ เราก็คือแบบว่าเราจะไปหวังอะไรที่จะ จะมาเร็วๆ หรือจะให้คนมาชอบเรามันก็เป็นไปไม่ได้ ก็มีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะคะ แต่ถ้ามีคนชอบเยอะๆก็ดีค่ะ <chuckles> นะคะ เราก็ต้องอดทนแล้วก็ค่อยๆทำคลิปกันออกไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ แล้วอ้อมก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ กับมิตรภาพที่ดีนะคะ ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ จับมือกัน อ่า ไม่ปล่อยนะคะ ก็เป็นห่วงเป็นใยถามไถ่กันนะคะ สารทุกข์สุขดิบนะคะ อ่า แล้วก็อ้อมก็มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ เนาะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา อ่า ชมคลิปมาติดตามเนาะ เราก็ตอนนี้เราก็สู้ๆกันงานหนักพอสมควรนะคะ เพราะว่าเรายังเป็นช่องเล็กๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็เราก็จะต่อสู้กัน <laughs> อ่า คงอีกยาวนานนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มีเพื่อนๆ มีเพื่อนๆในช่องคอยให้ให้กำลังใจของเรานะคะ อ่า เราก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็มีความสุขในสิ่งที่เราทำไปเนาะ บางทีมันก็เหนื่อยนะคะ ยอมรับว่าเหนื่อยนะคะ แต่ว่า อ่า ในความเหนื่อยนั้นน่ะ มันก็จะมีความสุขนะคะ ปะปนกันไปนะคะ เราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอมิตรภาพใหม่ๆนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า มีแรงต่อสู้นะคะ ใครที่อ่อนแอ อ่า หมดกำลังใจเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อนๆ อ่า สำหรับวันนี้ก็ไม่พูด <laughs> ไม่พูดยืดเยื้อยาวนะคะ เพราะว่าเวลาก็ ไปเจ็ดนาทีแล้วเนาะ ก็ ก็ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็มาพูดคุยกันเนาะ ในบรรยากาศดีๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะคะ